สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายความแตกต่างระหว่าง Emic และ Etic นะครับ ระหว่างมุมมอง Emic และ Etic สสามารถระบุความแตกต่างได้หลายประการ แม้ว่าคนส่วนใหญ่มักจะสับสนในความหมายของทั้งสอง ก่อนอื่นให้เราเข้าใจมุมมองแต่ละอย่าง มุมมอง Emic และ Etic ถูกนำมาใช้ในหลายสาขาวิชา เช่น มนุษยวิทยา ความแตกต่างที่สำคัญใน Emic และ Etic นะครับ ระหว่างมุมมอง Emic และ Etic สามารถระบุความแตกต่างได้หลายประการ แม้ว่าคนส่วนใหญ่มักจะสับสนในความหมายของทั้งสอง ก่อนอื่นให้เราเข้าใจมุมมองแต่ละอย่าง มุมมอง Emic และ Etic ถูกนำมาใช้ในหลายสาขาวิชา เช่น <coughs> มนุษยวิทยา ชาติพันธุ์วิทยา เป็นต้น โดยการใช้มุมมองเหล่านี้ทำให้ลักษณะผู้วิจัยเข้าใกล้สาขา สาขาการวิจัยเปลี่ยนไป ดังนั้นสิ่งที่อาจส่งผลกระทบต่อสิ่งที่ค้นพบ Emic Perspective สามารถกำหนดเป็นมุมมองที่ผู้วิจัยได้รับมุมมองของคนวงใน ในทางกลับกันในมุมมองของ Etic นักวิจัยมองไปที่สาขาวิจัยอย่างอย่างเป็นกลางจากระยะไกล <coughs> ความแตกต่างที่สำคัญระหว่างทั้งสองเกิดเกิดจากความเข้าใจเชิงอัตวิสัยและวัตถุประสงค์ของปรากฏการณ์ทางสังคมผ่านบทบาทนี้ ให้เราอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ Emic คืออะไร ก่อนอื่นให้เราใส่ใจกับมุมมองของ Emic มุมมองของ Emic สามารถเข้าใจได้ว่าเป็นมุมมองที่ผู้วิจัยได้ได้รับมุมมองของคนวงใน ให้เราตรวจสอบเพิ่มเติม เมื่อนักวิจัยกำลังทำการวิจัยให้หัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง เขาจะเข้าสู่สนามเพื่อเข้าสู่สาสาขาวิจัยและเขาก็พยายามที่จะเข้าใจปรากฏการณ์ทางสังคมมุมมองของผู้เข้าร่วมการวิจัยคือ คือ Emic เนี่ยคือเราเอาตัวเองเข้าไปในสถานการณ์ที่เราวิจัยนะครับ ให้เราดูตัวอย่างในสังคมเฉพาะพิธีกรรมพิเศษที่ดำเนินการโดยประชาชน หากนักวิจัยกำลังเข้าใกล้สนามด้วยมุมมองที่เป็นอารมณ์ เขาพยายามที่เขาเขาพยายามที่จะเข้าใจความหมายเชิงอัตวิสัยที่ผู้คนให้กับการปฏิปฏิบัติเหล่านี้ เขาละเว้นจากการมีส่วนร่วมในการศึกษาตามวัตถุประสงค์ แต่พยายามทำความเข้าใจกับพิธีกรรมผ่านสายตาของผู้เข้าร่วมการวิจัยนะครับ คือ Emic เนี่ย คือเราเอาตัวเองเข้าไป พอเราเอาตัวเองเข้าไปอ่ะ มันจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับ ที่เขาพยายามจะอธิบายนะ คุณลักษณะคุณลักษณะสำคัญในมุมมองของ Emic คือผู้วิจัยให้ความสำคัญกับข้อมูลด้วยตนเอง มากกว่าที่จะเข้าใจเชิงทฤษฎีเกี่ยวกับ ก็คือเราเอาตัวเข้าไปอ่ะเราได้ปฏิบัตินะครับ ก็นั่นแหละคือความหมายโดยรวม เข้าใจในเชิงทฤษฎีเกี่ยวกับกรอบแนวคิดอย่างไรก็ตามสิ่งสิ่งนี้อาจเป็นเรื่องยากที่จะพยายามเนื่องจากนักวิจัยทุกคนมีความคิดและอคติและอุปทาน ตอนนี้ให้เราไปยังมุมมองเอ Etic นะครับ Etic คืออะไร มุมมองเชิงจริยธรรมนั้นแตกต่างจากมุมมอง Emic อย่างมาก และอาจถือได้ว่าเป็นสองมุมมองที่ตรงข้ามกัน ในมุมมอง Etic ผู้วิจัยมองไปที่สาขาวิจัยอย่างเป็นกลางจากระยะไกล คือไม่ได้เอาตัวเข้าไปขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้เอาตัวเข้าไปในสถานการณ์นั้นเลยอะไรประมาณนี้ ซึ่งนี่ไม่ได้แสดงว่าเขารักษาระยะห่างทางกายภาพแต่เน้นนักวิจัย แต่เน้นว่านักวิจัยให้ความสำคัญกับกรอบและแนวคิดทางทฤษฎีก็คือต่าง คือมันคือตรงข้ามเลยอะครับ และอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้นำทางเขาแทนที่จะถูกชี้นำโดยความหมายส่วนตัวของผู้เข้าร่วมการวิจัย คือมันจะพอเรามองจากมุมนอกเราไม่มีเรามีความเป็นกลาง จะไม่มีจะแทบไม่มีอารมณ์เลยนะครับ อารมณ์กับสถานการณ์นั้นๆให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ผ่านตัวอย่างนักวิจัยที่พยายามใช้ทฤษฎีแนวคิดที่มีอยู่แล้วในระเบียบวินัยเพื่อทำความเข้าใจสาขาการวิจัยหนึ่งหนึ่งสาขาการวิจัยหนึ่งกำลังใช้มุมมองเชิงจริยธรรมเนื่องจากเขาไม่สามารถจับความหมายอัตนัยได้ มุมมองเชิงจริยธรรมนำเสนอมุมมองวัตถุประสงค์ของสาขาวิจัย ผู้วิจัยไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับบริบทจนถึงจุดที่เขาอาศัยประสบการณ์ของผู้เข้าร่วมการวิจัย มุมมองเชิงจริยธรรมซึ่งแตกต่างจากมุมมองของ Emic ไม่นำเสนอมุมมองของคนวงใน คือมองนำเสนอจากภายนอกโดยรวม ไม่นำเสนอมุมมองจากภายในแล้วก็โดยเฉพาะเฉพาะจุดนะครับ นี่คือความแตกต่างหลักระหว่างมุมมองของ Emic และ Etic ความแตกต่างนี้สามารถสรุปได้ดังนี้คำคาบ
คำจำกัดของ Emic Etic Etic Emic Perspective สามารถกำหนดเป็นมุมมองที่ผู้วิจัยได้รับมุมมองของความวงใน แอดเวอร์ทิสเมนต์ Etic ในมุมมองของ Etic ผู้วิจัยของมองไปที่สาขาวิจัยอย่างเป็นกลางจากระยะไกล
ลักษณะของ Emic และ Etic Emic ผู้วิจัยใช้มุมมองของบุคคลภายใน ส่วน Etic ผู้วิจัยใช้มุมมองของบุคคลภายนอก ครับผม
มุมมอง Emic มุมมองของ Emic เน้นถึงธรรมชาติที่เป็นอัตวิสัย Etic มุมมองของเชิงธรรมเน้นถึงธรรมชาติที่เป็นอัตวิสัย
หมายถึง มุมมองของ Emic อาศัยความหมายเชิงอัตลักษณ์วิสัยที่มีผู้เข้าร่วมให้ในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ Etic มุมมองเชิงจริยธรรมอาศัยทฤษฎีและแนวแนวคิดในการทำความเข้าใจปรากฏการณ์